เนี่ย คนนี้ใครที่เธอเปิดให้เขา
ว่างมาก
ไม่คนนี้ใครที่เธอเปิดให้เขาใน FC 24อ่ะชื่ออะไร
เฮนรี่
เฮนรี่ อองลี
ฮะ
คนรัสเซียคนรัสเซีย
อาชาแว่ง รัสเซีย
ความต่าง อ๋อ เออว่ะ
มีเสื้อเก็บผมไหม
5,900
15,000
ลุงตกเลขหนึ่งไปตัวหนึ่งเหรอ
5,900ได้ปะล่ะ
มานิดนึงไม่ได้
โหต่อราคานี้
ต่อราคาพ่อค้าโกรธอ่ะ
เขาคงด่าพ่อ สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการ Vlog ครั้งแรกของช่องเพชรบันไดยาดของเราเลย คือมาเปิดที่งานเสื้อบอลเลยทุกคนนู่น ถ้าสังเกตเห็นปะเขามีพิพิธภัณฑ์ของแมนยูคือวันนี้เราตั้งใจว่าจุดมุ่งหมายแล้วนะคือจะมาเดินชมเชยเสื้อบอลเฉยๆไม่แบบไม่อยากเสียตังค์แต่มีเพื่อนเราหนึ่งคนครับผมวันนี้เขามีเป้าหมายแล้วว่าวันนี้เขามานะเขาต้องได้เสื้อหนึ่งตัวกลับบ้านไปดูกันว่าเขาคือใครไป เพื่อนของเราวันนี้คือบอกเลยว่าตัวฟุ่มเฟือยซื้อเสื้อบอลประมาณ 6 7 8 พันไปเก็บไว้ในลาว
ไม่เอามาใส่
แนะนำตัวหน่อยครับลุงแนะนำตัว
สวัสดีครับผมลุงหนวดซันแหลกนะครับ
แต่ขึ้นติดตามให้อ่ะ
ก็ นั่นแหละตามเนี้ยนะฝากติดตามด้วย
โอเค ลุงแล้ววันนี้จุดมุ่งหมายลุงอ่ะต้องการเสื้อตัวไหนกลับบ้านที่มาเดินงานเสื้อบอลวันนี้
มันมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งเป็นเชลซีปี 97
1997
นึกออกไหมมันจะเป็นแบบ
Autograph ใช่ไหมลุงเอ้ย
autograph โคตรสวยตัวนั้นอะ
โอเค
ลุงจะมาตามหาในงานวันนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้ลุงจะได้เสื้อเชลซีกลับบ้านไหมแต่วันนี้เราคือมาเดินดูเฉยๆไม่ซื้อเลยทั้งนั้น
ใช่ จริงเหรอ
จุดมุ่งหมายผมเป็นอย่างนั้นลุงมาเดินเล่น
ไม่ได้
เดินเล่นซื้อทำไมไม่ซื้อ
ต้องมีสักตัวแล้วนะ
อ้าวโอเคไปดูข้างในกันลุงไปเดี๋ยวไปดูว่าจะโดนกันกี่ตัว
ไป
ทุกคนก็ประมาณนี้คือในงานเขาก็จะมีเสื้อแบบ มีเสื้อวินเทจเสื้อแบบว่า เรโทรหรือแบบเสื้อปัจจุบันก็มีนะแล้วแต่คนชอบเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแบบตัวไหนบ้างวันนี้อันนี้ เชลซีเป็นแบบว่าตอนที่ยังไม่มีสปอนเซอร์เชี่ย เอาจริงป่ะ ส่วนตัวนะเราชอบแบบไม่มีสปอนเซอร์มากกว่าเพราะมันรู้สึกว่าเสื้อมันโล่งๆสามารถใส่ไปเที่ยวได้นะ ทีมตึงตอนนี้ใส่แล้วแบบเฉิดฉายเดินแบบหอตั้งไง เฮ้ย ลุงเท่าไหร่อ่ะ
4-5
เอาละ สวยนะแล้วผมจะไปญี่ปุ่นพอดีเลยอะ
ต้องใส่ตัวนี้
ไม่แต่เสื้อมันเล็กไปลุงแต่ทุกคนสวยนะอันนี้ญี่ปุ่นปีอะไรลุง
ไม่รู้ว่าแต่อยู่
อ๋อ1999นี่ไง
ปกวินนิ่ง4ใช่ไหมพี่วินนิ่ง4ป่ะ
นะ 1999เอ้ยโห
ใช่ใช่ต้องเอาแล้วว่าเพชร
ยังเดี๋ยวก่อนนี่มีหลายร้านค่อยๆดูก่อนลุงแต่นี่เขาญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยตรงนี้
ญี่ปุ่นเลยจะไปญี่ปุ่นต้องมีเสื้อญี่ปุ่น
แหม เป็นไงถ้าตัวเนี้ยพอดีตัวปะ
ใช่ญี่ปุ่นต้องอย่างนี้แล้วกางเกงทรงนี้เลยนะคาโก้ ได้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ตัดสินใจก่อน
เอาละเอาละนี่แค่ร้านแรกๆนะ
mark ร้านไว้ในใจก่อน
แล้วไงบอกมาดู
ไม่ก็ต้อง
แต่สภาพใหม่มากเลยนะเพชร
แต่ คือในใจเขาคิดแล้วว่าถ้าจะไปญี่ปุ่นมันก็ต้องมีเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งไงไปใส่ถ่ายรูปที่นู่นไงคือมาเดินดูเฉยๆไม่ซื้อเลยทั้งนั้น
ใช่
ไม่ซื้อเลยทั้งนั้น
พี่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
30,000ครับ
30,000มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นลายไฟ อ๋อป้ายมันตก
เงินเป็นของนอกกาย
ป้ายมันตกทำป้ายเขาตกแล้วลุงวะนึง
อ๋อป้ายตก เงินเป็นของนอกกายเพชร
30,000นี่ผมค่าเครื่องไปญี่ปุ่นเลยนะ คือจะบอกว่าเนี่ยทุกคนเห็นป่ะทางเดินนี่คือแบบยาวเฟื้อยอ่ะเขาจัดงานมี 3 วันนะ2 3 4 กุมภาแต่ว่าคลิปคงออนหลังจากที่งานจบไปแล้วก็คือพามาดูบรรยากาศไงว่าบรรยากาศงานเสื้อบอลเป็นยังไงเผื่อครั้งหน้าใครอยากมาก็ไปดูกันได้ เอาพี่แนทสวัสดีครับพี่แนท
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่แนทโดนอะไรอะพี่เสื้อตัว
ซื้อให้ภรรยาเขาเชียร์แอสตันวิลล่า
จริงไหมเนี่ยพี่แนท
ใช่ใช่ใช่
โอ้ปีไหนครับพี่แนทตัวนี้
วิลล่า
เอาแล้วเอาแล้วนี่เราเจอ influ สายบอลนะครับดูบอลกับแนทติดตามมาได้นะทุกคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับจำปีไม่ได้เหมือนกันอยู่ดีเขาก็หยิบมา
โดนไปเท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่ครับ
อุ้ยก็ไม่แพงนะ
2,400 บาท
ไม่แพงโอเค
วินเทจครับตัวนี้
โอเคครับพี่แนทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอ้การ์ดบอลก็มีว่ะ ลุงอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่สาวไม่มีอยู่ในใจมางานเสื้อบอลมาดูบอลมาดูสาวอะไร ดูทรงดูสาวทำไมเรามาดูเสื้อบอล โหเอ้ย คือถ้ามาเดินงานเนี้ยนะ มาเดินเล่นๆก็อาจจะเสียตังค์ได้บอกแค่นี้แหละ จริง
ๆนี่ยังแค่ร้านแรก
ๆนี่ยังแค่ร้านแรกๆในงานนี่คือที่นี่จัดที่ไหนนะ MRT พหลโยธินยาวไปถึงนู่นน่ะจนถึงเตาปูนน่ะงานเขาจัดไปถึงนู่นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั้นยาวไป
จากตอนแรกที่คิดว่าจะไม่เสียตังค์นะเท่าที่เดินดูแล้วเนี่ยคิดว่าอาจจะ ซื้อเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวประมาณมีนาเนี่ยเราจะไปโอซาก้าใช่ป่ะมันต้องมีเสื้อแบบต้นกำเนิดดิไปถึงประเทศเขาเราต้องใส่เสื้อญี่ปุ่นดิวะใช่ป่ะ
ทำไมไม่ซื้อที่นู่น
มันไม่เหมือนกันนี่คือเสื้อวินเทจไปญี่ปุ่นที่นู่นก็ได้เสื้อญี่ปุ่นปี 2024 ดิเราจะมาตามหาเสื้อวินเทจใส่แล้วสวยๆจะใส่แล้วเดินแบบ ไม่ใส่เลยแบบพวกเสื้อนงเสื้อหนาวใส่เสื้อตัวเดียวเดิน เฉิดฉาย บอกเลยเดินเฉิดฉาย เอาละอันนี้ร้านดงเชลซีทั้งร้านทุกคนแฟนเชลซีน่าจะฟินนะเนี่ยดูดิดูจากเสื้อนี่น่าจะมีตั้งแต่ปีแบบปี 19จนไปถึงปี 2000 จนถึงปัจจุบันน่ะเยอะมากอะเห็นปะ ลุง XL ใช่ป่ะลุง นี่ไง โซล่าอีกแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้
13,500
ไม่เป็นไรวางไว้ตรงนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชียร์ทีมอะไร
แมนยูครับ
ถามจริง
จริง
แล้วใส่ลิเวอร์พูลทำไมอ่ะ
เอาเสื้อมันสวยอะพี่
แล้วเราอ่ะ
ลิเวอร์พูล
สลับเสื้อมั้ยเนี่ย
ใช่ ของมันหมดเลย
เอาเหรอเขายืมเพื่อนมาใส่แล้วใส่ได้ใช่ไหมเราเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ใส่แมนยูได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับคันเริ่มคันแล้ว
ถอดเลยเนี่ยถอดยอกยอกยอกอย่าพึ่งแหมโอเคโอเคแล้ววันนี้มาซื้ออะไรกันเนี่ย
นี้เอาเสื้อมาให้สโคเซ็นครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เขาไม่เซ็นให้ผมอะครับ
ไม่เป็นไรครั้งหน้ามีโอกาสโอเคแล้ววันนี้ก็มาเดินเล่นดูทรงดูเสื้อใช่ไหม
ครับแล้วพี่เติมเกมไปเท่าไหร่
ไอเรื่องเติมเกมอย่าไปถามเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากนับถ้ารู้ราคาแล้วเดี๋ยวมันจะเครียดโอเคป่ะประมาณนี้แล้วกันเพราะแฟนพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่อยากนับเหมือนกัน
พี่ได้ซื้อจอยเพิ่มมาหรือเปล่า
พอแล้วเรื่องจอยพอแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันครับผม
ขอบคุณครับ
แสบจริงๆแต่ละคนเด็ก เขามีพวกอาร์มขายด้วยเห็นป่ะอาร์มยูฟ่าอาร์มพรีเมียร์ลีกอาร์มพรีเมียร์ลีกสมัยแบบตอนยังไม่ได้เปลี่ยนโลโก้ FA ครับคาราบาวครับยูโรป้าซุปเปอร์คัพมีหมดทุกอย่าง ไง สุดยอด เอาละลุงผมก็เจอเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ 3,700
ถ้าเพชรจะเล่นจริงๆนะ
ลายไฟโอ้โห10,000ทุกคนตัวนี้
สวยมาก
10,000
สวยมาก
ไม่เป็นไรแค่ใส่ตัวนี้ก็ได้
สกรีนครบอะไร
เดี๋ยวผมเอาปากกามาเขียนลายไฟเอาก็ได้ตัวเนี้ย
นี่แล้วนี่ยังไม่แตกเลยโอ้โห
เกินงบ ไม่มีทาง
สวยไหมครับท่านผู้ชมลองดูแล้วกันสวยไหม
ใครอยากได้ก็มาซื้อกันได้
เนี่ยแล้วในระหว่างที่ดูคลิปนี้ลองคิดดูว่าสีน้ำเงินหรือสีขาวอันไหนสวยกว่ากัน
อ๋อนี่คือเสื้อโกเหรอ
ใช่สวยมาก
สวยนะเนี่ย
เสื้อโก
30,000
นี่คือโกใส่เสื้อตัวนี้เหรอ
ใช่อันนี้ปีเสื้อปีอะไรครับพี่1998
298อ่ะ
ย้อนกลับไปคือเขาใส่ ใช่ ญี่ปุ่นลายไฟเขาถึงเรียกว่าญี่ปุ่นลายไฟ
แฟชั่น
ก็มัน1998ไง
สวยมาก
คือเขาถึงบอกว่าเสื้อตัวเนี้ย ที่มันแพงเพราะว่ามันสวยแล้วก็ปีมันเก่าแล้วแล้วในสภาพอย่างเงี้ยมันเลยราคาแพง
สภาพดีมากๆด้วยนะ
ปีก่อนๆที่มันฮิตใส่เสื้อเทรเชอร์อะแล้วเป็นลายไฟอะ
อ๋อเสื้อลายไฟบอกจะบอกว่าเหมือนกันใส่อะไรก็ได้
แต่อะไรก็ได้
มันไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
สวยไหม
สวย
เต็ม10
9
9ที่จะไปซื้อ
ไม่9ที่ออกมาไม่ซื้อ <laughs> มาเดินงานเสื้อบอลทุกคนแม่งต้องใช้ความ ใจเย็น ว่าเสื้อที่เราอยากได้เนี่ยมันใช่ตัวที่ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกมันเยอะมากเราต้องดูดีๆไงว่าแบบเสื้อมือสองมันต้องดูว่า สภาพเป็นยังไงเบอร์สกรีนแตกไหมหรือว่ามีรอยขาดรอยผ้าอะไรอย่างนี้ไหมไม่ใช่แบบว่าตัดสินใจเห็นชอบแล้วซื้อได้เลยมันไม่ได้เหมือนมือหนึ่งนะเข้าใจปะเป็นเสื้อแบบมือสองที่เก็บมาหลายปีแล้วแต่บางตัวสภาพสวยเขาจะขายราคากันแพง อ่านว่าอะไร
โอซิล
ก็ได้โอซิลเอ้ยเขาหาเสื้อให้เธออ่านดีกว่าระวังนะหลงมาหลงมา เนี่ย คนที่ใครที่เธอเปิดให้เขา
ว่างมาก
ไม่คนที่ใครที่เธอเปิดให้เขาใน FC 24อ่ะชื่ออะไร
เฮนรี่
เฮนรี่ อองลี คนฝรั่งเศส อองลี
อ้าว
เออ เอาชอบสนุกเดี๋ยว
สนุก
หาก่อนมีปะ
สนุกเธอ
นี่
เขาอายอะ
อะไรคนเนี้ย
ฮะ
คนรัสเซีย
อาชาแว่ง รัสเซีย
อาชาวิน
อ้าวเนี่ยแล้วเมื่อ
ใกล้เคียง
กี้อะไรอะเฮนรี่เป็นอองเขาเลยเปลี่ยนเป็น
หาก่อน
แว่งไปเลยจบ
<laughs> ชอบว่ะเขาชื่ออะไรคนเนี้ย
ฮาเวส
ฮาเวส เออใกล้เคียงฮาเวต
มันไม่ใกล้อ่ะ
คนเยอรมัน
เออพอเหอะ
คนเนี้ยชื่ออะไร
พูลิสติก
เออพูลิสิตได้อยู่ใกล้เคียง
วิลเลียม
เออโอเควิลเลียมถูกแล้ว อ่านว่าอะไร
โรนัลโด
อะไรนะ
โรนัลโด
อันนี้ทีมเสื้อทีมอะไร ดูจากข้างหลังคิดว่าเสื้อทีมอะไร
เชลซี
เพราะอะไร
สีน้ำเงิน
โรนัลโดเขาเคยอยู่ทีมอะไร
แมนยู
เออมันเชลซีได้ไง
ก็เห็นเป็นสีน้ำเงิน
เสื้อเยือนเขา
ฉันก็ไม่รู้
เสื้อทีมชาติอะไร ดูจากสีนี่
เยอรมัน
เออทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็สีไง
อ๋อเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ชื่ออะไร
อาร์เทมิส
อะไรเอาดีๆชื่ออะไร
คนดูคนลุ้นอ่ะ
โอ้
ทีเลมาแมน
เออใกล้เคียงเออใกล้เคียงทีเลมัน คือมีอินฟูคนนึงอ่ะตั้งแต่รู้จักมานะทำให้การซื้อของมันแบบว่ารู้สึกอะไรที่อยากได้แม่งต้องเบาเว้ย คือพี่แกเขาชอบบอกว่าซื้อของมาที่อยากได้เนี่ยพอได้มาแล้วไงต่อ ซึ่งพอเราซื้อแม่งก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเว้ยว่าพอได้ของที่อยากได้แล้วเนี่ยแล้วแม่งไงต่อวะ ถ้าไม่อยากได้จริงๆก็ไม่ซื้ออ่ะประมาณนี้แล้วกันไป
เอวอกเท่าไหร่ครับ
ประมาณน่าจะ23ฮะ
ใส่ไม่ได้ครับ
ความต่าง
อ๋อ เออว่ะ
ที่เชื่อเก็บผมเนี่ย
5,900
15,000
ลุงตกเลขหนึ่งไปตัวหนึ่งเหรอ
5,900ได้ปะล่ะ
มานิดนึงไม่ได้
โหต่อราคานี้
ต่อราคาพ่อค้าโกรธ
พ่อ
เฮ้ยได้นะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ลุงเอาลุงก็เอาดิ
เท่าไหร่พี่
7,000
สวย เอางี้ไหมล่ะคอนเทนต์วันนี้เราซื้อเสื้อญี่ปุ่นเหมือนกันเลยสองคน เพชรจะไปญี่ปุ่นแต่ลุงเชียร์ญี่ปุ่นอยู่บ้านเพราะลุงมีหนังญี่ปุ่นเยอะมาก
ไม่ใช่แล้วแปลกๆ ยังทำอะไรไม่ได้ลุงเอาดิสวย ถึงจะต้องดู <laughs> ยักหน้าแล้วพยักหน้าแล้วยังไงครับลุง
เป็นไง
อันนี้ใช่ตัวที่ลุงอยากได้จริงๆไหม
เนี่ยตัวนี้อยากได้
แล้วลุงอยากได้สกรีนหรือไม่สกรีน
ไม่สกรีน
ไม่สกรีนด้วย
เพราะมันแขวนอยู่บ้านไง
แขวนอยู่บ้าน อ๋อ คิดว่าเขาถ้าเขาซื้อไปเขาจะใส่คุ้มไหมว่าเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นน่ะ ฮะ คิดว่าเขาจะใส่คุ้มไหม
ครั้งเดียว
อู้ อาร์มครบอ๋อแต่ว่าตรงนี้ไง
มีรอยแตก
แตกนิดหน่อย
มีสองตัวนะผมหยิบตัวนี้
อ๋อโอ้พี่เขาจำได้เลยว่าหยิบตัวไหน
player คู่
แต่เหมือนตัวนี้ใหญ่กว่าปะ
ลอง
ต้องลอง ตัวนี้มันจะได้อาร์มแท้ด้วย
นี่เหรอ
ตัวนี้มันจะใหม่กว่านะ
ตัวนี้ใหม่กว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อกางเกงวอร์ม
โอ้ไม่เอาแล้วซื้อมากางเกง ฝากถึงเลยลุง
ได้ครับใส่เลย ใส่
ลองพี่ครับลองได้ไหมครับ
ได้
ต้องลอง
ต้องค่อยๆใส่เลย โอ้ติดหัวไม่กล้าดึงอ่ะพี่ผมดึงได้ไหม
ได้
กลัวเสื้อเขาพัง
ไม่มันเสื้อมันใหม่ไง
อ๋อ
ผ้ามันแข็ง
เฮ้ย
กันนี่หว่าถ้าปะเธอ
โคตรดี
เป็นไง
ดีเลย ผมถ่ายรูปให้คุณดู
ว่าถ้าเอาข้างในออกก็โอเค
อ๋อ
ทิป
ดูดิ
เฮ้ยมันสวยว่ะ
เนาะเฮ้ยสวยสวย คุณต้องมีใส่ไปญี่ปุ่น เฮ้ยสวยสวยอันนี้พูดจริง
ข้างหลังเป็นไงมั่งโอเคใช่ไหมลุง
โอเคกางเกงเนี่ย
โทษนะพี่อันนี้ลดได้เท่าไหร่ ลดได้ไหมครับผมหรือว่า เอาละ
สี่ถ้วน
โอเคครับสแกนเลย
อะไรวะ
สี่ถ้วน
เลย
อันนี้คือคนที่บอกผมว่าวันนี้มาจะไม่ซื้ออะไร
ก็เดี๋ยวผมไปเที่ยวไง
แต่เขาได้ก่อนผมซะแล้วอ่ะ
บอกว่าถ้าจะซื้ออ่ะต้องคิดก่อน
ไม่ก็นี่ลองแล้วไงว่ามันโอเคไง
ต้องใส่ถุงไหม
ไม่ผมใส่เลยไม่เป็นไรครับพี่
โอ้โหใส่ด้วย
เรียบร้อยครับพี่
400ถ้วน
4,000 เอา400ได้ปะล่ะ ขอบคุณครับพี่มา ทุกคนบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้นะวันที่ไปโอซาก้าวันแรกเราจะใส่
เครื่องบินก็ใส่
ขึ้นเครื่องบินก็ไปจากออกจากบ้านก็ใส่เสื้อตัวนี้เลยลงไปถึงก็ใส่เสื้อตัวนี้นอนก็ใส่เสื้อตัวนี้อยู่9วันก็ใส่เสื้อตัวนี้ทั้งวันบอกเลย
ไหนไหนทวนคำพูดพี่ปู
ซื้อมาแล้วไงต่อ แต่ตอนนี้คือไม่แล้วไงเรามีจุดมุ่งหมายในการใส่ไปเที่ยวถ่ายรูปทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูทำไมจะซื้อไม่ได้
ไม่แต่ต้นคลิปอะตัวเองพูดว่าจะมาดู
ก็ดูอย่างเดียวแต่ถ้าดูแล้วถูกใจก็ซื้อ ตอนนี้ถูกใจสวยเธอก็บอกว่าสวยทุกคนบอกว่าสวยถ่ายรูปมาเห็นแล้วสวยก็ซื้อแค่นั้นเลย ที่มาของว่าของใหม่ป้ายห้อยทุกคนนี่ไม่ถอดเลยเดินอย่างนี้เลยเนี่ย เดินอย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะสำหรับงานเสื้อบอลวันนี้สรุปลุงหนวดไม่เสียตังค์ไปได้ไงวะเราโดนเสื้อญี่ปุ่นไปแล้วหลังจากที่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ซื้อนะก็ปิดคลิปแล้วกันประมาณนี้สำหรับรายการ Vlog ครั้งแรกของเรานะบันไดยาดคุยบอลเพชรบันไดยาดอ่ะแม่งรวมแม่งหมดเลย2อันอยู่ในช่องเดียวกันนั่นแหละก็หลังจากนี้นะชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน